สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้นะครับผมพบกับผมต้นนะครับผม ก็วันนี้ผมจะพาทุกคนมาสร้างอของในห้องน้ำนะครับ ผมก็จะมีอ่างน้ำนะครับผมแล้วก็เป็นอ่าเขาเรียกอะไรอะที่ล้างมือนะครับ แล้วก็มีกระจกด้วยนะอ่าแล้วก็มีชักโครกนะครับผม เป็นการสร้างง่ายๆนะครับ ผมสร้างตามได้กันง่าย ๆเลยนะฮะก็ผมก็ไปเอามาจาก อ่า TikTok นะครับผม ก็เป็น TikTok ก็คือเป็นของเขาผมก็เอามาสอนสร้าง <laughs> นะครับผม อ่า แล้วก็ไปดูวิธีการสร้างของในห้องน้ำกันก่อนเลยละกัน let's go ก็อันดับแรกนะครับผมก็จะเริ่มในการสร้างอ่างน้ำกันก่อนเลยนะครับผมท่านผู้ชมครับ อ่างน้ำนะครับผมผมก็จะใช้อุปกรณ์ตามนี้เลยก็จะมีแผ่นคอสแล้วก็คันโยกนะครับ กระจกแผ่นสีขาว แล้วก็อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ เนี่ยตัวนี้ทุกคน เอ่อเนี่ยที่มันจะมีหน้าแบบเนี้ยโอเค แล้วก็เป็น ไม้นะครับผมเป็นไม้นี้ อ่า แล้วก็เป็นเครื่องยิง redstone นะครับผมแล้วก็บันไดคอสแล้วก็ไข่เต่านี่ครับ อันดับแรกผมก็จะมาทำขอบก่อน ขอบผมก็จะทำเป็นสลับสีแบบนี้เลย เอ่อ เดี๋ยวนะ แบบนี้ อ่า แล้วก็แบบนี้ นะครับ มันจะสลับกันแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ทำมาเรื่อยๆเลย มันก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับผมท่านผู้ชมครับ มาแล้วต่อไปนะครับผมท่านผู้ชมครับ เราก็จะมาทำ redstone แต่ก่อนอื่นผมให้ท่านผู้ชมขุดบล็อกลงไป อ่าสองบล็อกนะครับผม แบบนี้ โอเค จากนั้นนะครับผมเราก็วาง redstone เลยนะฮะ แบบนี้ อ่า ทำช่องตามผมเลยครับ ช่องอันนี้ผมก็จะเจาะขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม สาม นะครับผม แล้วก็ อันนี้ก็หนึ่งนะครับผม แล้วก็ข้างในก็เจาะแบบนี้ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูข้างใน อ่า ข้างในผมก็ทำประมาณนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับผม จากนั้นนะครับผม เราก็จะทำการวาง อ่า ตัวสังเกตการณ์นะ ชื่อไทยมันเป็นอย่างนี้ แบบนี้นะครับ วางปิดไปทั้งหมดเลยนะครับ โอเค จากนั้นผมก็จะทำการวาง อ่า เครื่องยิงนะครับผม โอเค พอวางเครื่องยิงเสร็จนะครับ แล้วก็เอาน้ำเข้าไปเลย น้ำผมก็จะใช้น้ำทั้งหมด เอ่อ อันนี้มีกี่แถว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ทั้งหมด สิบแปด นะครับผม โอเค แล้วก็ใส่ไปเลย โอเคนะครับผม พอเราทำการวางเสร็จแล้วนะครับผม ท่านผู้ชมครับ เราก็จะเอาบันไดนะครับผม วางปิดแบบนี้ อ่า ปิดเลยนะครับ ปึ๊บ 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 นี่แบบนี้นะครับผม แล้วก็เอาแผ่นบล็อกคอสนะครับผม บล็อกคอส <laughs> นะครับผม ปิดแบบนี้เลยนะฮะ อ่า แล้วก็เราจะวางกระจกแผ่นตรงนี้ วางยาวมาสามบล็อกนะครับ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ แล้วก็เอาคันโยกวางแบบนี้นะครับผม อ่า จากนั้นผมก็จะวางไข่เต่าแบบนี้ โอเค แล้วก็เราเหลืออะไรอ่ะ เออ เหลือผ้าขนหนูผมลืม แล้วก็อุปกรณ์ในการทำนะครับผมก็มีตามนี้เลยผ้าขนหนูนะฮะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวอันดับแรกเราต้องใส่สีเทาก่อนนะครับผม สีเทาเราจะเอาเป็นอันนี้ตรงกลางเส้นใหญ่แบบนี้นะครับผม แล้วก็สีขาวแบบนี้ โอเค นะครับ แล้วก็วางตรงนี้ อ่า แล้วก็เรามาลองเช็คดูว่าวงจรเราได้ไหม เฮ้ย ผมทำผิดแล้วเนี่ย เออ ทำไมเป็นอย่างเงี้ย <laughs> เดี๋ยวผมขอเอาบล็อกก่อนนะครับ เอ้า แล้วบล็อกหาย อ่า นี่ไง แบบนี้นะครับผม โอเค แล้วก็เปิดดู อ้อ อ่าเจ๋ง <laughs> นะครับผมก็เสร็จที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับ อ่าอ่างน้ำของเรานะครับผม แล้วก็มีดูปลาได้นะฮะ สามารถแช่ได้นะครับ อ่า ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำ อ่าขั้นตอนต่อไปกันเลยครับผมก็คือ ชักโครก นะครับ let's go ก็อุปกรณ์ ก็อุปกรณ์ถัดมาในการทำชักโครกนะครับผมท่านผู้ชมครับก็จะมีเครื่องยิงเหมือนเดิมแล้วก็คอนกรีตสีขาวนะฮะแล้วก็บันไดคอสแล้วก็บล็อกคอสนะครับผมแล้วก็หมวกเพชรนะฮะ แล้วก็บล็อก redstone ผ้าสีขาวหรือว่าธงสีขาวนั่นเองนะครับแล้วก็แท่งแท่งไฟนะครับผมแล้วก็ปุ่มหินดำนะฮะแล้วก็จะมีอันนี้ด้วย กรอบนะครับผมแล้วก็กระถางนะครับ โอเค ขั้นตอนแรกนะครับผมผมก็จะทำงานทุบบล็อกสามบล็อกนะครับแบบนี้ นะครับผมแล้วก็เราก็จะวางเครื่องยิงแบบนี้ นะครับ อ่าจากนั้นก็ปิด ปิดด้วยคอนกรีตสีขาว อ่าทุกคนผมลืมนะครับผมลืมเอา เอ่อมันอยู่ไหนนะที่มันเป็นที่ตั้งชุดเกราะนะครับผมเราต้องเอามาด้วยนะฮะ โอเคแล้วเราก็ใส่ที่ตั้งชุดเกราะไปนะครับผม ตรงนี้เลยนะฮะ จากนั้นเราก็จะทำการ วางแบบนี้เป็นบันไดบล็อกครอสกับหัวนะครับผม บันไดครอสกับหัวแล้วก็วางแบบนี้ ให้มันกลับหัวเหมือนกันอีกฝั่งหนึ่งก็กลับหัวเหมือนกันนะฮะ แบบนี้นะครับผม อ่าต่อมาก็วางบล็อกครอสแบบนี้ โอเคแล้วเราก็วาง บล็อก redstone ข้างบนปุ่มยิงแล้วก็ชุดเกราะมันก็จะเด้งเข้าไปตรงนี้นะครับผม เห็นไหมอ่า แล้วก็เอาบล็อกคอนกรีตสีขาวปิดตรงนี้เลยนะฮะ แล้วก็เอาหมวกเพชร อ่ามันก็จะดูเหมือนเป็นน้ำนะครับผมเป็นน้ำที่อยู่ในชักโครกนะฮะ โอเค แล้วก็เราจะเอาธงสีขาววางแบบนี้ อ่า แล้วก็ต่อมาเราจะเอาอุปกรณ์สามสิ่งนี้ ไอ้สี่สิ่งนี้นี่ จะจะมีหินดำนะครับธงขาวแล้วก็กรอบรูปแล้วก็กระถางกระถางผมก็จะทำเหมือนเป็นที่ใส่ กระดาษทิชชู่นะครับผมแล้วก็ตรงนี้ทำเป็น อ่าเขาเรียกอะไรทิชชู่นะฮะก็จะวางกรอบรูปไปนะครับผม แล้วก็วางธง แล้วก็ทำให้ธงมันกลับหัวแบบนี้นะครับผมแล้วก็วางปุ่ม แบบนี้โอเค มันก็จะดูเหมือนเอ่อที่ใส่ทิชชู่แล้วก็ดึงออกมา อ่าเจ๋งไหมนะครับทุกคน <laughs> ผมไม่เคยพูดแบบนี้นะก็เจ๋งไหมนะครับอ่า เสร็จแล้วนะครับผมสำหรับการทำชักโครกของเรานะครับผมเป็นการทำง่ายๆเลยนะ ถึงมองมุมนี้มันอาจจะเห็นขานี่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมแต่แค่นี้ผมก็ว่าสวยแล้วนะ อืม แล้วก็แท่งไฟที่ผมเอามาผมก็จะใส่ตรงนี้ โอเค ไม่รู้ว่าใส่เพื่ออะไร เห็นเขาใส่ในคลิปนะครับผม <laughs> นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำอ่างล้างหน้ากันเลยนะครับผม let's go ก็เรามาทำอ่างน้ำกันเลยนะครับผมท่านผู้ชมครับ ก็อันดับแรกนะครับผมเราก็จะเตรียมอุปกรณ์ตามนี้เลย ก็จะเป็นพรมสีดำนะครับผม แล้วก็กรอบรูปนะฮะ แล้วก็แท่งไฟนะครับผม แล้วก็เป็น เอ่อ ตะ เขาเรียกอะไรอะ ตะขอกับดัก อ่า แล้วก็จะเป็นปะการังนะครับผมที่ตายแล้วนะฮะ เป็นสีเทาแบบนี้ โอเค อุ้ย อ่า แล้วก็เป็นบล็อกคอสนะครับผม แล้วก็เป็นบันไดคอส แล้วก็ถังน้ำนะครับผม แล้วก็จะมีอุปกรณ์ที่จะคือ เอ่อ สีขาว สีฟ้าคราม สีฟ้า แล้วก็ธงสีขาวนะครับ อ่าฮะ ขั้นแรกนะครับผม ผมก็จะวางบล็อกคอสสองบล็อกแบบนี้นะครับผม แล้วก็วางบันไดกลับหัวแบบนี้ ไม่ได้กลับหัวดิ มาหัน หันหน้าเข้ากำแพงนะครับผม แล้วก็วางถังน้ำ ก็น้ำก็จะอยู่ในนี้เลยนะครับ แล้วก็เอานี้มาทำเป็นเหมือน เอ่อ เขาเรียกอะไรที่มันเป็นก๊อกน้ำ อ่า ผมขอเรียกก๊อกน้ำแล้วกันนะฮะ โอเค แล้วก็เรามาทำข้างล่าง ข้างล่างผมจะทำเป็นตู้นะครับผม เป็นตู้ลิ้นชักนะฮะ ก็วางแบบนี้เลย แล้วก็เอามันขึ้นไปข้างบนนะครับ ผมเหมือนผมเคยทำอยู่นะ ผมคิดว่าในมือถือน่าจะทำไม่ได้นะครับผมที่วางแบบเนี้ย วางแบบนี้ ว่าผมลองทำแล้วในมือถือน่าจะทำไม่ได้นะครับผม ถ้าในมือถือผมแนะนำทำเป็นเอาธงวางเฉยๆก็ได้นะฮะ อ่า ไม่ต้องใส่แบบนี้ก็ได้นะครับผม ก็พอวางแบบนี้เสร็จนะฮะ เราก็จะไปทำกระจกกัน โอเคครับผม อุปกรณ์ที่เราจะทำนะครับ ผมก็จะเป็นธงสีขาวก่อนนะครับผม แล้วก็เอาฟ้าครามไป แล้วก็เอาแบบนี้ อ่าฮะ แล้วก็เอามา แล้วก็วางอีก แล้วก็ใส่สีขาวนะครับผม แล้วก็เอาเป็นเบอร์ข้างบนนะครับ เอ้ย เบอร์ข้างล่างสิทุกคน ผมลืมนะ อ่า แล้วก็คือจำเยอะเกิน <laughs> แล้วก็เอาข้างบนนะครับผม เบอร์ข้างบนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่สีเทาไป สีเทาเราจะทำเป็นกรอบนะครับผม แบบนี้เลยนะฮะ อุ้ย ก็เอานี้มา โอเค ก็ใส่กระจกเข้าไปสองข้างนะครับผม แล้วก็เอาแท่งไฟวางแบบนี้ แล้วก็เอาปะการังมาทำเป็นพรมนี่ครับผม แล้วแต่ใครจะเอา ผม ผมว่าเอาแบบนี้แล้วกัน อ่า เป็นการยืนล้างมือนะครับผม หรือว่ายืนส่องกระจกหล่อๆเท่ๆเลยนี่ครับผม <laughs> นี่ครับผม ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม สำหรับสามสิ่งที่เราสร้างนะฮะ ก็ใครชอบคลิปนี้บ้างครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ ผมขอให้ทุกคนกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะฮะ แล้วก็ช่วงนี้สำหรับใครที่กำลังสอบอยู่นะครับผม หรือว่าสอบเสร็จไปแล้ว อุ้ย เฟซเด้ง <laughs> สำหรับใครที่สอบเสร็จไปแล้วนะครับผมท่านผู้ชมครับ ก็ขอให้ ไม่ต้องขอดีก็ อ่ะสอบเสร็จก็ดีไปนะครับผมซึ่งผมยังไม่ได้สอบเลยนะเออก็สอบไว้ภาคนะครับผมก็ถ้าสำหรับใครที่ยังไม่ได้สอบนะครับผมก็ตั้งใจสอบด้วยนะฮะเราจะผ่านช่วงนี้ไปกันนะครับผมแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยกับโควิดนะครับผม แล้วก็ยินดีด้วยสำหรับคนที่ได้ฉีดนะฮะซึ่งผมยังไม่ได้ฉีดเหมือนกันโควิดนะครับผมเออไม่ได้ฉีดโควิดหรือฉีดวัคซีนนะอ่าแล้วก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมก็เหมือนว่าบ่นให้ท่านผู้ชมฟังเมื่อกี้นี้ <laughs> นี่ครับผมก็แล้วเจอกัน อี พี หน้าใครอยากให้สร้างอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับผมผมจะสร้างให้เลยนะฮะก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมคลิปใหม่มาทุกสัปดาห์นะฮะบ๊ายบาย